สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Cooking Madness นะครับ เดี๋ยวเรามาต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับ เราได้พุดดิ้งมาทำอะไรครับ อัปเกรดก่อนเลยครับ เพิ่มจานนะ เพิ่มจานใช่เลยครับ ต้องเพิ่มจานป่านะครับ เงินหมดแล้วครับ เงินหมดแล้วก็ไปขายของกันครับ เพิ่มเงินนะครับ เปิดร้าน อย่าทิ้งอาหารนะครับ พุดดิ้งทำให้ลูกค้าหลายคนมีความสุขระหว่างรอออเดอร์ อ้อครับเชฟได้เลยครับ รับพุดดิ้งไปทานนะฮะ โอ้ พุดดิ้งแสนอร่อย น้ำแล้วก็ปลาครับ น้ำมีปลา ในนาก็มีปลาเหมือนเดิม รับปลานะครับ เบอร์เกอร์ครับ รอสักครู่นะครับ รอสักครู่ครับ เบอร์เกอร์นี่ รอไม่นานครับ เบอร์เกอร์ อย่ามาพร้อมกันก็พอครับคุณลูกค้า รับไปเลยครับ เครื่องดื่มแสนอร่อย เบอร์เกอร์กับปลามะนาวนะฮะ ปลามะนาว เลมอนนะครับ ไม่ใช่มะนาว เลมอนนะ เลมอน ได้เวลาอัปเกรดนะฮะ อัปเกรดอะไรครับ อัปเกรดราคา อัปเกรดเบอร์เกอร์นะ อัปเกรด อ๋อ หมดตังค์แล้วครับ เชิญครับ เชิญครับ เปิดร้านแล้วครับ เชิญครับคุณลูกค้า รอเลยครับ ย่างรอเลยครับ มาหรือยังครับ มาหรือยังครับ ปลามะนาวนะครับ ปลามะนาวได้แล้วครับ รวดเร็วนะครับ เบอร์เกอร์ได้ครับ น้ำได้แล้วครับ เบอร์เกอร์ไหมครับ เบอร์เกอร์จะไหม้แล้วครับ เบอร์เกอร์จะไหม้แล้วครับ ขอบคุณครับ เบอร์เกอร์2ชิ้นครับ ได้แล้วครับ น้ำ1แก้วครับ เชิญครับ ปลามะนาวแล้วก็น้ำส้มนะครับ เชิญครับผม เบอร์เกอร์2ชิ้นนะครับ ได้แล้วครับ รวดเร็วทันใจนะ น้ำครับ เบอร์เกอร์ครับ เบอร์เกอร์รอสักครู่นะครับ เบอร์เกอร์รอสักครู่ครับ เบอร์เกอร์ได้แล้วครับ คุณได้ปลดล็อกลูกค้าพิเศษเรียบร้อยแล้ว มาทำไมครับคุณลูกค้า คุณลูกค้าคนพิเศษ ชวน สาวน้อยชุดคนใหม่ สาวน้อยชุดนอน โอ้ น่ารักจังเลยครับคุณลูกค้า โอ้ ห้ามให้อาหารไหม้นะ ได้เลยครับ เอาปลาหายไปไหน อ๋อ อันนี้ย้อนกลับมาด่านแรกนะครับ ก็เลยไม่มีปลาครับ มีแต่เบอร์เกอร์ สบายสบายครับ เก็บดาวเพื่อไปกันต่อ โอเคครับ ผมไปเก็บดาวมาเรียบร้อยนะครับ เขาให้ย้อนไปเล่นด่านเก่า เก็บดาวเพื่อปลดล็อกนะครับ เรามาดูด่านใหม่กันเลยดีกว่าครับ มันจะเป็นกาแฟนะครับ เขาให้อัปเกรดน้ำส้มฮะ เกรดฮะ เราอยากได้เตาแก๊สฮะ เตาแก๊สเพิ่มอีกสักหน่วยฮะ ไปด่านกันต่อไปเลยครับ ด่านต่อมานะฮะ เชิญครับผม เราก็ลืมซื้อจานเบอร์เกอร์มาอีกแล้วนะครับ แต่อันนี้เราย่างไว้ อาหารเราไม่ไหม้นะ ไม่ใช่กาแฟนะครับ อะไรก็ไม่รู้ น้ำจิ้มปลานะครับ นึกว่ากาแฟซะอีก เชิญครับ เชิญครับ รอสักครู่นะครับ ได้นะครับ อาหารเราไม่ไหม้นะครับ ย่างทิ้งไว้เลยครับ เชิญครับ เรียบร้อยครับ เบอร์เกอร์นะครับ เบอร์เกอร์ได้แล้วครับ 2 ชิ้นนะฮะ ปลามะนาวนะครับ ปลามะนาว แล้วก็เบอร์เกอร์ 1 ชิ้นนะ ได้ครับ เชิญครับ เชิญครับ น้ำนะครับ น้ำเบอร์เกอร์นะฮะ
อืม
เบอร์เกอร์นะครับ เบอร์เกอร์ แล้วก็ปลา แล้วก็ซอสนะฮะ ปลาราดซอสซีอิ๊วดำนะ ไม่ใช่อะไรก็ไม่รู้ครับ เบอร์เกอร์ครับ เบอร์เกอร์ แล้วก็ปลามะนาวนะครับ เชิญครับ ได้แล้วครับ ไม่ต้องรอนานนะครับ ไม่ต้องรอนาน
อือหือ
เบอร์เกอร์นะครับ เบอร์เกอร์กับปลา เชิญครับ เชิญครับ ได้แล้วครับ ไม่ต้องรอครับผม ขอบคุณที่ใช้บริการครับผม อันนี้อะไรครับเชฟ ถุงมือ ปรุงอาหารจานด่วนเสร็จทันที อาหารของคุณจะพร้อมเสิร์ฟทันทีในเวลานี้ โอ้ รวดเร็วมากครับ ลูกค้าไม่ต้องรอเลยฮะ ทุกอย่าง อย่างนี้ก็ไม่ต้องทำรอก็ได้ครับ ทำไว้หน่อยก็ดีครับ เชิญนะครับ ลูกค้าครับ วันนี้เชฟมือทองครับ เชฟมือทอง ทำอาหารเสร็จภายในเสี้ยววินาทีนะ ทำได้ยังไงฮะ เร็วกว่าไมโครเวฟนะ เสร็จปุ๊บ จิ้มปุ๊บ เสร็จปั๊บนะฮะ เสกได้นะฮะ อาหาร ลูกค้ามาเลยครับ มาเยอะๆเลยก็ได้ครับวันนี้ อ๋อครับผม เราลืมนะฮะ ลืมดูนะฮะ เบอร์เกอร์ครับ เบอร์เกอร์น้ำส้มฮะ มีใครรับปลาไหมครับ ปลาจะไหม้นะครับ ขอบคุณมากครับ เบอร์เกอร์นะครับ เบอร์เกอร์ได้แล้วครับ ได้อย่างรวดเร็วนะฮะ เบอร์เกอร์ครับ เบอร์เกอร์ปลานะครับ ปลาน้ำซอส ราดซอสนะครับ เบอร์เกอร์ครับ วันนี้ทำอาหารรวดเร็วจนลูกค้าตกใจนะ แต่วันนี้ทำอาหารเร็วจังเลยครับ เรามีมือทองนะวันนี้มือทอง เชฟมือหนึ่ง เบอร์เกอร์ครับ ได้แล้วครับ มาเลยครับ มาเลยครับ ลูกค้าครับ ทานให้อร่อยนะครับ ไม่ทานครับ เชฟจะมีงานบางอย่างสำหรับทุกคนวันเสร็จพวกเขาจะได้รับรางวัล quest สินะครับเชฟ ไปรับรางวัลนะฮะ แล้วก็อัปเกรดนิดนึงนะฮะ อัปเกรดปลา ขอจานเบอร์เกอร์ด้วยก่อนได้ไหมครับ โอเคครับ ไหนดูสิ ห้ามทำให้ลูกค้าโกรธนะครับวันนี้ ลุยกันเลยครับ ขอเรียนรู้วิธีการสร้างคอมโบโอเคครับ วิธีการนะครับ แล้วก็จานที่3 3อย่างเพื่อสร้างคอมโบรับเหรียญสุดพิเศษนะครับ โอเคครับเชฟ ผมจะพยายามนะครับ ปลาทอดเบอร์เกอร์นะ ปลาทอดและเบอร์เกอร์นะ แล้วก็ปลาน้ำซอสนะฮะ น้ำส้มไปเลยครับ เชิญครับ มีใครรับเบอร์เกอร์ไหมครับ เบอร์เกอร์ได้แล้วครับ เบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์ได้แล้วครับ น้ำส้มนะฮะ ได้แล้วครับ ผมจะพยายามทำคอมโบนะครับ จะได้เงินเยอะๆนะฮะ เชฟ ผมนึกว่าเราเป็นเชฟนะครับ เราเป็นคนทำอาหารธรรมดา รับอะไรดีครับ สวัสดีครับ
อืม
เบอร์เกอร์นะครับ ได้แล้วครับ น้ำนะครับ น้ำครับ ขอโทษครับ ลืมน้ำครับ
อืม
โอ้โห รับ combo จุกจุก ขอ combo อีกสักอันได้ไหมครับ ปลาครับ ปลา เอาน้ำครับ ไม่ใช่ปลาครับ เลเวล 25 แล้ว ไปกันเลยครับ ลูกค้า 38 ท่าน 36 ท่าน กี่ท่านก็ได้ครับ ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ลูกค้าคนแรกของเรานะครับ ลูกค้าคนต่อไปด้วยนะครับ เบอร์เกอร์นะครับ เบอร์เกอร์กับปลานะ ไปเลยครับ น้ำส้มครับ เชิญครับ คุณลูกค้าครับ ปลานะครับ ปลามะนาว ปลามะนาวครับ เมนูปลามะนาว เอาเบอร์เกอร์ผมหายไปไหนฮะ ใจเย็นๆครับ ไม่งั้นจะทิ้งของโดยเสียเปล่านะ ปลาราดซอสอย่างเดียวเหรอครับ เบอร์เกอร์ครับ เบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์ ปลามะนาวครับ ปลารอสักครู่นะครับ ปลาต้องรอสักครู่นะครับ ได้แล้วครับ
อืม
เชิญครับ เชิญครับ เบอร์เกอร์นะครับ มีใครรับเบอร์เกอร์อีกนะครับ ปลาราดซอสครับ ปลาราดซอส น้ำนะ น้ำหนึ่งแก้วครับ เชิญครับ น้ำหนึ่งแก้ว เบอร์เกอร์ครับ แล้วก็ปลาราดซอสกับมะนาวนะฮะ เชิญครับ ขอบคุณครับ ปลาธรรมดานะครับ เบอร์เกอร์นะฮะ รับอะไรดีครับ เบอร์เกอร์นะครับ กับน้ำหนึ่งแก้ว ขอบคุณครับ วันนี้ร้านปิดนะครับ มีตัวช่วยเสิร์ฟอาหารเมื่อพร้อม มีผู้ช่วยแล้วเหรอครับวันนี้
อือหือ
โอ้โห ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ แต่ก็มีชีสเพิ่มเข้ามานะครับวันนี้ วันนี้ผมเป็นเชฟนะครับ ผมทำอย่างเดียวครับ ผมไม่ต้องเสิร์ฟนะครับ
อืม
เชฟครับ ปลาครับ ปลาครับ วันนี้ผมได้เป็นเชฟนะฮะ ไม่ต้องไปเสิร์ฟนะฮะ เชิญครับ เชิญครับ ได้แล้วครับ ได้แล้วครับ บริการ เอ้ย มีคนช่วยบริการนะครับ รอบนี้ เมนูอะไรครับ เมนูครับ อย่าลืมขานเมนูครับ เดี๋ยวทำไม่ถูกครับผม ใช่ครับ ต้องการลูกค้าครับ ลูกค้าครับ เชิญครับ เชิญครับ ลูกค้า ลูกค้ารับอะไรอีกไหมครับ เบอร์เกอร์ชีสนะครับ ชีสเบอร์เกอร์นะฮะ น่าทานไปหมดทุกอย่างเลย สวัสดีครับ ลูกค้าคนสุดท้ายครับผม อัปเกรดปลานะ เงินไม่มีนะ เงินไม่มีเราไปกันต่อ ห้ามทำอาหารไหม้นะ ทราบแล้วครับเชฟครับ
อืม
เบอร์เกอร์ชีสเบอร์เกอร์นะฮะ แล้วก็ปลานะ ปลามะนาวซอสนะฮะ เริ่มจะงงนะครับ เริ่มเยอะ เริ่มงงนะฮะ น้ำเปล่านะครับ น้ำส้มไม่ใช่น้ำเปล่าครับ เชิญครับ ชีสเบอร์เกอร์ วันนี้ไม่มีผู้ช่วยนะ ผู้ช่วยลานะ ผู้ช่วยไม่มาทำงานแล้ว วันนี้ต้องทำเองนะครับ ทำเองก็ได้ครับ เบอร์เกอร์นะ เบอร์เกอร์ งงนะ เริ่มงงนะครับ เชฟอยู่คนเดียวฮะ วันนี้ ไม่มีใครสมัครเป็นผู้ช่วยไหมครับ ยังครับ เชฟครับ เร็วครับ เชฟครับ สักครู่นะครับ คุณลูกค้า โอ้ ผมกำลังตาลายนะครับ กำลังตาลายครับ ล้างน้ำไปก่อนนะ ชีสเบอร์เกอร์ครับ ได้แล้วครับ มีใครรับไหมครับ ปลานะ ปลามะนาวนะ เบอร์เกอร์นะฮะ แล้วก็ปลาครับ รอสักครู่นะครับ รอสักครู่ กำลังงงนะครับตอนนี้ ยังผ่านอยู่นะครับ ลูกค้าแน่นร้านเลยนะวันนี้ ต้องการผู้ช่วยนะครับ อยากได้ผู้ช่วยนะครับ ผู้ช่วย ขอผู้ช่วยเสิร์ฟแล้วกันนะ กำลังตาลายนะ แล้วก็อัปเกรด ปลาไปเลยนะ เกรดจาน อัปเกรดปลาแต่ไม่มีจานนะ ไปกันต่อครับผม ผู้ช่วยนะครับวันนี้ วันนี้มีผู้ช่วยแล้วนะครับ วันนี้เชฟจะทำอย่างเดียวนะ
อืม
ไปเลยครับ เชิญครับท่านแรก โอ้โห อย่างรัวครับ อย่างรัว
อืม
โอ้โห สบายมากครับเชฟวันนี้
อือหือ
เบอร์เกอร์ครับ เบอร์เกอร์ ชีสเบอร์เกอร์ครับ ปลามะนาวครับ ปลามะนาวได้แล้วครับ มีใครรับอะไรเพิ่มไหมครับ เบอร์เกอร์ฮะ ปลาครับ ได้แล้วครับ ปลา โอ้โห รัวๆครับ วันนี้เสิร์ฟรัวๆ เชฟสบายครับ เชฟ โอ้โห คอมโบติดรัวๆนะฮะ เบอร์เกอร์ครับ
อืม
เบอร์เกอร์ว่างนะฮะ เชิญครับ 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 โอ้โห รัวอย่างแรงครับ ผู้ช่วยถ้าจะดีสุดครับตอนนี้ รวดเร็วทันใจครับ เรียบร้อย Combo Time อยากได้ผู้ช่วยครับ อย่าทิ้งอาหารนะครับวันนี้ ตัวจับเวลาคุณจะถูกแช่แข็งนะครับวันนี้ เรียบร้อยครับ รับปลาไปครับ รับเบอร์เกอร์ไปด้วยครับ รับน้ำไปด้วยนะครับ ตอนนี้เราจะทำคอมโบกันรัวๆนะครับ รับคอมโบของท่านไปเลยนะครับ
อืม
สักครู่นะครับ รอสักครู่นะครับ ป่าครับ เชิญครับ น้ำครับ รับน้ำนะครับ วันนี้ขาดผู้ช่วยแล้วก็จะงงๆนะ ผู้ช่วย ลาอีกแล้วนะครับ ลาบ่อยเหลือเกินนะ เชิญครับ เชิญครับ ปลามะนาวนะครับ ปลามะนาวน้ำส้มครับ ชีสเบอร์เกอร์นะฮะ ชีสเบอร์เกอร์ เชิญครับ เชิญครับ มาอีกเลยครับ มาได้เลยครับ อาหารพร้อมเสิร์ฟทุกจานนะ ปลามะนาวแล้วก็เบอร์เกอร์ธรรมดานะครับ ได้ครับ 2ที่นะฮะ รับไปครับ ขอบคุณทุกท่านที่ใช้บริการนะครับ อันนี้ต้องไปเล่นให้ครบดาวครบก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวมาปลดล็อกด่านใหม่นะครับ เดี๋ยววันนี้เราเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมไปปลดล็อกด่านใหม่นี่ก่อนครับ ไปเล่นดาวให้มันครบปลดล็อกได้ครับ สุขสันต์วันปีใหม่ล่วงหน้าทุกท่านนะครับ สวัสดีแฮปปี้มีความสุขนะครับ สวัสดีครับ